ส่วนวันนี้มี DR น้องใหม่ครับพี่เต้ตัวของ
อือฮึ
CATL CATL นี่ทำอะไรนะพี่เต้
นี่ทำตัวแบตเตอรี่ ต้องบอกว่าเป็นคู่แข่งแล้วกันนะกับแบตของ บี วาย ดี
อืม อย่าง Tesla นี่ก็ให้ CATL ช่วยผลิตบางส่วนไหม
อา ใช่ บางส่วน
นะครับ เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นคนที่เป็นผู้นำเลยนะ คนหนึ่งในในตลาดแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ไม่ใช่แบตเตอรี่ อี วี อย่างเดียวนะ เขาก็จะมีตัวอย่าง อี เอส เอส นะครับเอ่อ Energy Storage System เอ่อเก็บอะไรต่างๆด้วย แต่โอเค รายได้หลักๆเนี่ยมันก็ยังเป็นตัวของแบตเตอรี่ power supply ตรงนั้นอยู่นะครับ
อืม
ส่วนมา recap งบไตรมาสหนึ่งนิดนึงนะครับ ไตรมาสหนึ่งของ CATL เนี่ยจริงๆออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ออกมาตัวของรายได้เนี่ย แปดหมื่นห้าพัน ล้านหยวนนะครับ เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ว่าลดลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ต่ำกว่าคาดประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เอ่อถ้าดู sales volume เนี่ยจริงๆถือว่าตามคาดนะครับไม่ได้แย่ขนาดนั้นเอ่อ
อือฮึ
sales volume เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกะวัตต์ hour นะครับ
อืม
เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ year on year เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงดู sales ถ้าดู year on year จริงยังโตอยู่นะครับ แต่ Q on Q มันหดก็จะเป็นเรื่องของ seasonal ส่วนหนึ่งด้วยนะครับในไตรมาสหนึ่ง แต่ว่า volume อะไรต่างๆยังโต ก็ยังสะท้อนแนวโน้มที่พวกแบตเตอรี่อะไรต่างๆ ก็น่าจะเป็น mega trend นะพี่เต้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อือฮึ ใช่แล้ว
net zero อะไรต่างๆ ฝั่ง อี ยู จริงๆก็เป็นอีกภูมิภาคหนึ่งที่ค่อนข้างจะ push เรื่อง net zero อะไรต่างๆ ตรงนั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นตัว demand นี่แหละที่สนับสนุนให้กับตัว CATL นะครับ ตัวกำไรก็ miss เหมือนกันนะครับในไตรมาสหนึ่งเนี่ยแต่ว่ายังเติบโตอยู่เยอะนะพี่เต้กำไร
อือฮึ
อี พี เอส เนี่ยโตประมาณ สามสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ลดลงมา หกเปอร์เซ็นต์ Q on Q ก็ Q on Q มันเป็น seasonal อยู่แล้วนะครับในไตรมาสหนึ่งต่ำกว่าคาดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นก็เลยร่วงมาในช่วงที่ผ่านมา แต่ผมคิดว่าตรงนี้อาจจะเป็นจังหวะในการเก็บก็ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรื่องราคาหุ้นเดี๋ยวไปดูอีกทีนึง แล้วก็เดี๋ยวดูมุมมองของ Jefferies เราด้วยนะครับว่าคิดเห็นอย่างไรกับตัว CATL
อืม เรียกว่าถ้าให้เทียบแบบ CATL กับ บี วาย ดี แบตต่างกันยังไงนะ ต้องบอกว่าทางของตัว CATL เนี่ยเขาเล็งตลาดแบบรถเรียกว่าอะไรนะ tier บน
อืม
นะ คือเน้นที่ High Performance กว่า แต่อะไรก็ตามเนี่ย ตลาดของ บี วาย ดี เขาเน้นเป็นตลาดแบบระดับกลาง แล้วก็ บี วาย ดี ชิงส่วนแบ่งตลาดได้มากขึ้น ดังนั้นเนี่ยมันเกิดเป็นการเบียด Market Share ไกล
อืมก็คือ บี วาย ดี จริงๆก็เป็นคู่แข่งคนหนึ่งเหมือนกันเพราะว่า
ๆใช่
บี วาย ดี เขาก็ผลิต
อืม
ตัวของแบตได้ด้วยนะครับเอ่ออีกวิธีหนึ่งก็คือ hedge ซื้อไปเลยสองตัว
<chuckles>
ซื้อสองตัวที่เป็นผู้นำไปเลยนะครับแต่
อือฮึ
CATL เนี่ยจริงๆก็เป็นตัวที่เอ่อคุณคริสวูดนะครับทางเอ่อ Head of Global Equity ของ Jefferies ที่เป็น partner เราเนี่ยเขาเลือก CATL เป็น Top Pick
อืม
ในตัวของ Global Equity Portfolio นะก็คือเป็น Portfolio หุ้นโลกอ่ะมี CATL เป็นตัวหนึ่งด้วยที่เป็น Top Pick ของเขานะครับ ส่วนถ้ามาดูตัวรายได้ของเขานิดนึงนะครับ แบ่งตาม gross profit เนี่ย หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นมาจาก power battery นะครับอันนี้ก็ให้นึกภาพถึงแบตที่อยู่ในรถอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะแบ่งไปนะครับ เป็นพวก ธุรกิจที่ recycle แบตลิเธียมนะครับแบตเก่าก็เอามา recycle ได้อยู่เหมือนกันนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ระบบ storage system นะครับ ก็พวก โรงไฟฟ้าอะไรเงี้ยนะครับ เขาก็จะมีระบบเก็บพลังงานไฟฟ้าพวกนี้ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อื่นๆก็จะเป็นเล็กๆน้อยๆละนะครับ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆ key หลักๆ สอง อันก็คือใหญ่สุดคือ power battery นะครับ แบตแบตรถนั่นแหละ
อืม
แล้วก็ storage system ก็ตัวแบตเก็บอาจจะอยู่ในสถานีไฟฟ้าอะไรต่างๆได้ด้วยนะครับ ส่วนภาพนี้ก็เป็นที่เอามาจาก Jefferies เลยนะครับ ใน projection ของเขาเนี่ย ถ้าดูเร็วๆเนี่ย แนวโน้มการเติบโตมันก็ยังเป็น double digit อยู่นะครับ ทั้ง revenue เอ่อ gross profit นะครับ อี บิท อะไรต่างๆ ยังโตค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ถ้าดูเรื่อง profitability ratio เนี่ย อย่าง gross profit margin ก็อยู่ในระดับที่ใช้ได้เลยนะ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ อี บิท margin ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ net profit margin ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้างดีนะ
อืม
หุ้นไทยหาหาประมาณนี้ไม่ค่อยมีนะบางทีนะครับ net profit margin สิบ กว่าๆนี้ก็เริ่มน้อยลงทุกทีนะครับ
อืม
แล้วข้อดีอันนึงเนี่ย ถ้าเกิดดู forward พี อี ตอนนี้ก็แค่ประมาณสัก สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เทียบกับ growth ที่ยังโตได้ double digit ผมว่าไม่ได้เป็นหุ้นแพงอะไรนะครับ
อืม
แต่ว่าเขาก็เป็นหนึ่งใน leader ในตลาดด้วย อี วี อี บี ไอ ที ดี เอ เนี่ยก็ปี สองสิบห้า ก็แค่ เจ็ดจุดเจ็ด เท่า ถ้าเทียบกับ มัน growth ไปเรื่อยๆนะพี่เต้ ซื้อที่ราคาวันเนี้ย จริงๆ พี อี มันก็จะลดลงเรื่อยๆ ถ้าปี สองสิบเจ็ด ก็เหลือแค่ สิบ เท่าเท่านั้น
อืม
อี วี อี บี ไอ ที ดี เอ ก็ด้วยเหลือแค่ ห้า เท่านะครับ ค่อนข้างต่ำ เอ่อ dividend yield นะ ตอนนี้ก็ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ให้ yield ด้วยเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าแบบ เอ่อ ไม่ให้ yield เลยนะครับ ส่วน assumption ของ Jefferies เนี่ย ก็จะเห็นว่าตัวของ เอ่อ แบตเตอรี่ power battery เนี่ยก็จะเป็นตัวที่โตค่อนข้างเร็วนะครับ กับอีกตัวหนึ่งก็ เอ่อ ตัว storage system เนี่ยอาจจะไม่ได้โตมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะไปหลักๆตามตลาดรถยนต์เลยนะครับ ที่จะเติบโตเรื่อยๆ แล้วก็จริงๆผมว่าใน assumption เขาที่เห็น revenue growth เนี่ย จริงๆ ถ้าไปดูตัว average selling price อะไรต่างๆ เนี่ย ผมว่าเขาไม่ได้ทำบู๊เลยนะพี่เต้ ตัว ราคา power battery เนี่ยเขาก็ทำ flat ด้วยซ้ำนะครับไม่ได้ทำขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เป็น assumption ที่แบบบู๊อะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วนตลาด เจ วี เนี่ยความหมายก็คือพวก เอ่อ อย่างเหมือนคล้ายๆ โอ อี เอ็ม อะนะ แต่ว่าคือไปร่วมผลิตด้วยกันถือหุ้นด้วยกันนะครับ
อืม
ก็จ้างผลิตอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น GAC Aion เนี่ยรู้สึกว่าก็จะเป็น เอ่อ อีกคนหนึ่งเหมือนกันที่ก็ใช้แบต CATL นะพี่เต้ เพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยจีนเขาเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ยังกิน market share ในสัดส่วนที่ใหญ่ที่สุดอยู่นะครับ ในแต่ว่ามีอันนึงที่อาจจะเป็น challenging นิดนึงนะพี่เต้ก็คือภาพนี้เนี่ยจะเป็นการรวบรวมตัวของราคา
อือฮึ
average selling price นะครับ เอ เอส พี ย่อมาจาก average selling price คือราคาขายเฉลี่ยของพวกรถไฟฟ้าหรือว่ารถแต่ละประเภทนะเขาก็จะมีแบ่งให้นะครับ ไอ ซี อี นี่ก็คือ internal combustion engine เนี่ยก็คือพวกรถ
สันดาปอือฮึ
น้ำมันปกติสันดาปเนี่ยแหละ ราคามันลดลงหมดเลยนะพี่เต้เอาจริงๆราคารถช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันลดลงค่อนข้างเยอะนะครับจากการ
อือฮึ
dump ราคาของเอ่อในจีน ถ้าดูของ ไอ ซี อี เนี่ย year on year เดือนมีนาคมปีเนี้ยมันลดลง สิบหกเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ถ้าเป็นแบตเตอรี่ อี วี ก็คือพวก Full อี วี นะครับ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ลด สิบสามเปอร์เซ็นต์ เอ่อ Plug-in Hybrid อะไรพวกนี้ก็ลดประมาณสัก สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ราคารถที่มันลงเนี่ยแน่นอนก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าลูกค้าเขาที่ซื้อแบตจาก CATL รายได้ก็ลดลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ จุดที่ challenging นิดนึงที่ยังเห็นภาพของการแข่งขันด้านราคาอยู่นะครับอย่าง
อืม
บี วาย ดี เองจริงก็เป็นคนหนึ่งที่ดัมลงมาด้วยนะครับ
เขาเรียกว่า ถ้ามองในต้นทุนพวกรถพวกเนี้ย ก็แบตเตอรี่เนี่ย เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ของราคารถนะครับ ก็ดังนั้นใครคุมตรงนี้ได้ก็เป็น แทบจะคุมราคารถทั้งคันได้แล้ว
ใช่ครับ แล้วก็ถ้าแบ่งตามแบรนด์เนี่ยในตัว row ที่สองนะฮะ เอ่อ จะเห็นว่าจีนนี่เป็นคนที่ดัมหนักสุดเลย
อือฮึ
ลบ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ แปลว่าคนที่ดัมราคาตลาดเนี่ยก็คือมาจากจีนเลยนะครับ ทีนี้อีกอันนึงถ้าเกิดจะดูว่าน่ากังวลไหมเนี่ย เขาก็จะมีตัวที่เขาใช้ในการมอนิเตอร์นะว่าตอนนี้แบตเตอรี่มัน oversupply หรือว่า
อืม
มันกำลังขาดตลาดนะครับ ก็คือดูตัว inventory ของแบตเตอรี่เนี่ยแหละว่าอยู่ที่กี่เดือนนะครับ เขาจะดูหน่วยเป็นเดือนนะ ก็ณตอนนี้เนี่ยมันก็ดูของทั้ง เจ วี Brands แล้วก็ Domestic เนี่ยมันก็แค่ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ซึ่งก็อยู่ตามประมาณค่าเฉลี่ยตรงนี้
อืม
ยังไม่ได้เห็นภาพของการ oversupply เท่าไหร่ของอุตสาหกรรมโดยรวมนะครับ แต่ว่าตัวของ บี วาย ดี เนี่ยรู้สึกจะเริ่มมีการตุนสินค้าหรือว่าเริ่มมีการที่ supply มันเยอะเป็นพิเศษแล้วเหมือนกัน เพราะว่าปกติแต่ก่อนเนี่ย บี วาย ดี จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ถึงสองเดือน
อือฮึ
ซึ่งก็จะใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมนะ แต่ช่วงที่ผ่านมาตอนเนี้ยปีเนี้ยประมาณเดือนสามนี่เขาพุ่งไปสามเดือนเลย ก็แปลว่าตัวของ supply ตรงเนี้ยมันเยอะเข้ามาจาก บี วาย ดี นะครับ แต่ว่าปี สองห้า กับ สองหก เนี่ยทาง Jefferies นะครับเขาคาดว่าตัวของแบตเตอรี่เนี่ยมันจะเป็นรอบของการเปลี่ยนแบตรอบใหญ่
อืม
เพราะว่าในภาพเนี้ยเอ่อจะเห็นเลยนะครับว่าตัวแถวที่สองเนี่ย replacement purchase หรือก็คือการซื้อแบตเพื่อเปลี่ยนอันเก่าเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นสัดส่วนที่ใหญ่สุด จริงๆมันใหญ่สุดอยู่แล้ว แต่ว่ามันทำจุดสูงสุดใหม่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสัดส่วนตลาดนะครับ จากเดิมทีเนี่ยตัวที่มันโตในช่วงที่ผ่านมาจริงๆมันจะเป็นตัว first time purchase ช่วงที่ตลาด
อือฮึ
อี วี มันเพิ่งจะ โตใหม่ๆนะพี่เต้คนก็ยังไม่เปลี่ยนแบตเนาะ
อ๋อถึงรอบพอดีอะนะ
ใช่แต่ตอนนี้มันเริ่มจะถึงรอบแล้วแปลว่าตลาด อี วี นี่เราใกล้จะครบ cycle ใหญ่ๆรอบหนึ่งแล้วเหมือนกันนะ
อืมไม่ แต่จริง ๆ เรื่องของต้นทุน แล้วก็เรื่องของตัว capacity นี่ก็เปลี่ยนมาเยอะนะ ห้า ปี ราคาแบตอย่างที่เราเห็นราคารถที่ลดลงอะ ราคาแบตก็ลดลงในอัตราพอ ๆ กัน
ใช่ครับ ส่วนถ้าดูในเชิงของเปรียบเทียบกับคู่แข่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอาหุ้นในจีนมาหมดเลยนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น Sungrow Power Supply นะครับ Eve Energy Shenzhen เอ่อ Electric อะไรต่างๆนะครับ ก็ CATL จริงๆผมว่าค่อนข้างจะ fairly price นะไม่ได้ถูกไม่ได้แพง
อือฮึ
ระดับ P forward พี อี เนี่ย สิบหกจุดห้า เท่า เทียบกับตัว earnings growth สาม ปีข้างหน้าโดยเฉลี่ยเนี่ย เฉลี่ยปีละประมาณ สิบห้าจุดห้า สิบหกเปอร์เซ็นต์ มันก็ถือว่า พี อี จี ประมาณ หนึ่ง เท่าก็ถือว่า
อืม
growth โอเค แล้วก็ไม่ได้เทรดแพงผิดปกตินะครับ ไม่เหมือนตัวอื่นอย่างตัวขวาบนเนี่ย อันเนี้ยอาจจะ พี อี สูงไปนิดนึงนะครับ เทียบกับ growth เพราะฉะนั้นผมว่า CATL นะวันนี้ราคาค่อนข้างสมเหตุสมผลนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยมุมมองของเราแล้วก็ Jefferies เนี่ยจริงๆมีมุมมองค่อนข้างเป็นเชิงบวกนะครับ คือตัวของ CATL เนี่ยคิดว่าเขาไม่ได้เป็นแค่ผู้ผลิตแบตเตอรี่นะ เขาก็เป็นผู้นำด้วยนะ จริงๆเขามีคิดค้นตัวเทคโนโลยีใหม่ๆนะ แบตเตอรี่นี่จริงๆกะว่าจะเอ่อมีเอาพวกคาร์บอนธรรมดาๆเนี่ย
อืม
มามาทำเป็นแบตได้ด้วยซ้ำนะครับ แต่ณตอนนี้โอเคมันยังอยู่ในช่วงศึกษาอยู่นะครับ หรือว่าอันเนี้ยก็จะมีเทคโนโลยีอย่างตัวโซเดียมไอออนนะครับ ซึ่งมันก็จะถูกกว่าแบตทั่วไปในตลาดตอนนี้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าตัวเซินชิงเนี่ย สองจุดศูนย์ ก็ชาร์จภายใน ห้า นาทีอะไรต่างๆนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราคิดว่าจุดแข็งตรงเนี้ยก็จะเป็นจุดแข็งด้าน innovation ของ CATL นะครับ ที่ทำให้เขาสามารถอยู่ในตลาดได้ แล้วก็การที่เขาผลิตแบตให้คนอื่นเนี่ย เขาไม่ได้ทำตัวเองเหมือน position ว่า เอ้ย ผลิตแบตแล้วก็เอาไปเสียบในรถยนต์ให้ให้มันเก็บไฟฟ้าได้
อืม
ไม่ใช่นะครับ เขาก็ต้องทำงานร่วมกันด้วยนะ เหมือนเป็น solution คนหนึ่งนะครับ ไม่ได้แค่ผลิตแบตขึ้นมาอย่างเดียว คือดูเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ เพื่อที่เพิ่มฟีเจอร์ให้กับคนที่เขาขายรถเนี่ย มีมีจุดไปขายอะไรต่างๆนะครับ
อือฮึ
หรือระบบชาร์จเทคโนโลยีใหม่ๆของแบตเตอรี่เนี่ย ตรงนี้เป็นจุดแข็งของเขานะครับ ที่ที่เรามองตรงนั้น รวมถึงผมว่าถ้าถามเรื่อง Mega Trend เนี่ย ยังไงเรื่องของลด carbon footprint เนี่ย มันชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
นะครับ ก็น่าจะเป็นตัวที่ล้อไปกับ Mega Trend ระยะยาวด้วย ถามว่าผลกระทบของทาง ยู เอส นะครับ ที่จะมีขึ้นตัว tariff เนี่ย กระทบ CATL มากไหมเนี่ย ทาง Jefferies นะครับ ก็มองว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้น สำหรับกำไรปี สองสิบห้า จริงๆปรับลดในประมาณการแล้วนะ ปรับลดลงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าทาง CATL ก็จะมีรายได้ใน ยู เอส เนี่ยประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมด ซึ่งก็จะเห็นว่ามันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ปรับประมาณการตรงนี้ลงผมว่าก็น่าจะ reflect แล้ว แล้วก็ถึงแม้จะรวมอะไรต่างๆแล้วเนี่ย Jefferies ก็ยังมองเป็น buy นะครับ target price เขาให้ สามร้อยหกสิบห้า หยวนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็มี upside ประมาณสัก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นช่วงที่ผ่านมาก็ ก็ร่วงมาแล้วนะ ผมว่าก็ไม่ได้ถือว่าซื้อในโซนที่แพงเท่าไหร่ แล้วก็อย่าง ratio ที่เราเห็นอะไรต่างๆเนี่ย พี อี จี ก็ประมาณสักหนึ่งเท่าก็ถือว่าค่อนข้างแฟร์นะครับ